สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีนะครับ สิมาเว้าเรื่องการเอาไม้นะครับ ไปเป็นหลักประกันเงินกู้นะครับ ไปเป็นหลักค้ำประกันเงินกู้นะครับพี่น้อง ที่พี่น้องสงสัยหลายยุคหลายสมัยว่า ประกันได้อีหลีบ่ ประกันธนาคารใดแน่เนาะครับพี่น้อง ก่อนอื่นนะครับ บ่าวศักดิ์ศรีสิเว้าถึงที่มาที่ไปของเรื่องนี้ก่อนนะครับ บ่าวศักดิ์ศรีก็ได้เห็นข้อมูลจากได้หลายอย่างนะครับ มื้อหนึ่งเกษตรนิรันดร์นาจารย์นะครับ เป็นเกษตรอำเภอพิบูลมังสาหารของเฮานี่ เกษตรตำบลบ้านแขมนะครับ เพิ่นก็ส่งในไลน์กลุ่มว่าต้นไม้นะครับ สามารถที่สิเอาไปค้ำประกันเงินกู้ได้แล้วเด้อ เพิ่นว่าจั่งซี้ บ่าวศักดิ์ศรีก็เลย แต่กี้ก็คือจั่งมีโครงการนี้แม่นตั๋วหรือแม่นอีหลีวะ ว่าซั่น ก็เลยโทรเข้าไปสอบถามที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ กระทรวงพาณิชย์ครับพี่น้อง บ่าวศักดิ์ศรีก็ไปสอบถามเพิ่นว่า แม่นอีหลีอยู่บ่ครับ ก็สอบถามเป็นภาษาไทยเด้อครับพี่น้อง <laughs> บ่แม่นเว้าเป็นภาษาอีสาน บ่าวศักดิ์ศรีเว้าเป็นภาษาไทยว่า แม่นอีหลีบ่ครับ ว่าต้นไม้นี่สามารถค้ำประกันเป็นเงินกู้ได้ ก็ได้รับคำตอบชัดเจนครับ ว่าแม่นครับ สามารถค้ำประกันเงินกู้มาได้หลายปีแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าข้อมูลข่าวสารที่มันเป็นข้อมูลเชิงลึกนะครับ เกษตรกรหรือว่าผู้ที่มีป่าในเขตของเฮานี่ ส่วนมากบ่ฮู้นะครับ ก็คือว่าเพิ่นสามารถค้ำประกันเงินกู้ได้ แต่ว่าเฮาต้องไปติดต่อธนาคารนะครับ ธนาคารที่เฮาสิเอามีธนาคารหยังแหน่บาดนี้นะครับ ธนาคารที่เข้าร่วมโครงการนะครับ ที่บ่าวศักดิ์ศรีฮู้มาก็สิมี ธ.ก.ส. ครับพี่น้อง ออมสิน กรุงศรี แล้วก็กรุงไทยครับพี่น้อง แต่ว่าธนาคารอื่นน่ะอาจสิรับคือกัน แต่ว่าบ่าวศักดิ์ศรีนั่นบ่ได้ฮู้ข้อมูล เลยบ่กล้าเว้านะครับ ย้านเว้าผิดไปนะครับพี่น้อง แต่ว่าสี่ธนาคารนี่ บ่าวศักดิ์ศรีเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องก็คือสิฮู้จักเป็นอย่างดีครับ แล้วก็สามารถหาได้ง่าย หาที่ตั้งของธนาคารได้ง่ายนะครับ หลักการหลักเกณฑ์เป็นจั่งใดบาดนี้นะครับ สำหรับไม้นะครับ ไม้นี่หลักเกณฑ์สิตีเป็นในเรื่องของสากลเป็นหลักนะครับ เรื่องสากลเรื่องแรกนะครับ ที่บ่าวศักดิ์ศรีสิเว้าก็คือมูลค่าของต้นไม้นะครับ ต้นไม้ที่สร้างมูลค่าก็ได้แก่พะยูง สักทองนะครับ มะค่า ต้นยางนาครับผม แล้วก็กฤษณา หรือว่าไม้ป่าที่เฮาสามารถเอาไปแปรรูปได้อีกบางชนิดนะครับ นี่คือหนึ่ง แล้วก็หลักการเบิ่งที่มูลค่าก่อน ส่วนมากแต่กี้เฮาสิคิดว่าการสร้างนะครับ การเอาไปอัน ให้เพิ่นตีราคาประเมินออกมาเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันนี่ ตอนแรกเฮาก็คิดว่ามันสิมีแต่ไม้ป่านะครับพี่น้อง มันมีไม้ทั่วไปนำ แต่ว่าตอนนี้เว้าเรื่องไม้ป่าก่อนว่าสักทุง สักทอง พะยูง ยางนานะครับ มะค่า ประดู่ ตัวนี้สิเป็นพืชสากลที่เวลาที่เอาไปประเมินน่ะมันสิง่ายครับพี่น้อง สิง่าย แต่ขนาดลำต้นหรือว่าเป็นเงินเป็นหยังนั่น ตรงนั้นต้องเข้าไปสอบถามธนาคารอีกเทื่อหนึ่ง ซึ่งบ่าวศักดิ์ศรีบ่ทันได้เข้าไปนะครับ เพิ่นทางกรมเพิ่นก็แนะนำว่าเฮาสิเฮ็ด เฮาสิเอาต้นไม้เฮาเข้าไปค้ำประกันนั่นนะครับพี่น้อง เฮาจะต้องไปติดต่อธนาคารที่ เฮาสิเอาต้นไม้ไปค้ำประกันซะก่อน สอบถามทางเจ้าหน้าที่เพิ่นซะก่อนว่าหลักการประเมินเป็นจั่งใด แล้วก็ต้นไม้นั้นอยู่ในนา อยู่ในนาโฉนดบ่ อิหยังจั่งซี้ มันสิมีหลายอย่างครับ แต่ว่าการเอาต้นไม้ไปค้ำประกันนี่ มันสิเฮ็ดให้ได้เงินกู้ไวนะครับ เวลาเพิ่นมาตรวจแล้ว เพิ่นอิหยังแล้วนี่นะครับ มันสิดำเนินการไวโดยที่เฮาบ่ต้องเอาใบนาแล้วครับ โฉนดที่ดินเฮาไปวางกับเพิ่น ดีบ่ครับพี่น้องตรงนี้ ผมว่ามันก็สุดยอดนะครับ คือต้นไม้ที่บ่าวศักดิ์ศรียืนอยู่ตรงเนี้ย ที่เลือกมาถ่ายพี่น้องเบิ่งนี่คือ ต้นนี้เป็นต้นสักทองครับ ต้นสักทองขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเกือบ 50 หรือสิ 50 เซนนี่ครับ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 50 เซนก็เป็นไม้เนื้อสูงอยู่พอสมควรครับ ถ้าเอาไปประเมินก็คือสิได้ราคาอยู่ครับ อยู่นี่มีหลายต้นนะครับ อยู่โซนนี้มีหลายต้น มีแต่บักใหญ่ๆแนวนี้นะ นี่ข้างหลังบ่าวศักดิ์ศรีนี่ครับพี่น้อง เนี่ย ต้นนี้คือกันครับ ต้นนี้ประมาณ 60 เซนได้ครับ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 60 เซน ต้นนี้นะครับ เป็นต้นไม้ที่สูง แต่ว่าลักษณะที่เอาไปเฮ็ดไม้แปรรูปไม้หยังก็สิบ่หลายปานใดนะครับ เพิ่นเทิงๆเพิ่นก็สิงอ ตัวนี้ก็สิมี อาจสิตีเป็นมูลค่าอีกแบบหนึ่งนะครับ สองนะครับ หลักการที่สองในการตีมูลค่านะครับ ก็คือใช้ต้นไม้ที่บ่สามารถนะครับ ที่บ่สามารถเอามาตีราคาเป็นมูลค่าในการแปรรูปได้ หลักการที่สองก็คือต้นไม้ที่สามารถเอาไปเฮ็ดไม้ล้อมได้พี่น้อง มีหยังแหน่ครับ ในนาบางคนอาจจะมีไม้ชนิดนี้อยู่หลาย ตะโกครับพี่น้อง ต้นตะโก ต้นตะโกมีมูลค่าทางด้านไม้ล้อมนะครับ ก็สิเอามาตีราคาเป็นไม้ล้อมได้ ต้นตะโก ต้นผักกระโดน ผักกระโดนน้ำ ผักกระโดนบ้านเฮา ผักกระโดนนาธรรมดานี่นะครับ ก็สิตีราคาเป็นพวกไม้ล้อม ซึ่งอาจสิมีไม้ได้หลายอย่างที่บ่าวศักดิ์ศรีบ่ฮู้ว่าธุรกิจทางไม้ล้อมมันเป็นจั่งใด ไม้ต้นแสง ไม้หยังพวกนี้นะครับ สามารถเอามาตีเป็นมูลค่าของไม้ล้อมได้ ไม้ล้อมราคาประมาณเท่านี้นะครับ เขามาขุดเขาสิให้เฮาเท่านั้นเท่านี้ เพิ่นก็สิพิจารณาตามหลักเกณฑ์นะครับ เน้นว่าหลักการที่พิจารณาคือหลักการตามสากลนะครับ บ่แม่นว่าคิดออกมาเองต้นนี้ให้ 200 ต้นนี้ให้ 500 บ่แม่นครับ ต้องเอาหลักการสากล ขนาดการแปรรูปได้เป็นอิหยัง หรือไม้ล้อมมันควรสิมีมูลค่าทางเศรษฐกิจเป็นจั่งใดนะครับ เพราะบางต้นบ่สามารถสิเฮ็ดได้ หลักการที่สาม ที่พี่น้องได้หลายคน ได้หลายคนเลยบ่เคยฮู้เกี่ยวกับการนำเอาต้นไม้นี่นะครับ ไปเป็นหลักประกัน หลักการที่สามนี่สามารถเอาไม้สวนไปได้ พี่น้องได้หลายคนสิคิดว่ามีแต่ไม้ป่าหรือไม้ที่เป็นมูลค่า แต่ว่าไม้สวนสามารถไปได้ พี่บ่าวศักดิ์ศรีก็ได้ไปสอบถามข้อมูล ก็ได้พบว่าข้อมูลที่เพิ่นให้มานะครับ เพิ่นก็สิว่ามีสามารถเอาต้นมะขาม ต้นบักขามไปได้ครับ ต้นบักขาม ต้นม่วง สวนลำไยครับ สวนลำไยก็สามารถเอาไปกู้เงินได้เด้อครับ เอาไปเป็นหลักค้ำประกันได้ แล้วก็มีสวนยางพาราครับ สวนปาล์มน้ำมันนะครับ แต่ว่าบักพร้าวนี่บ่าวศักดิ์ศรีก็บ่ทันได้สอบถามเพิ่น แต่น่าสิคือกันนะครับ ว่านอกจากไม้ป่าที่สร้างมูลค่านะครับ ไม้ล้อม ไม้ที่เป็นพืชอุปโภคบริโภคนะครับ ส่ำบักลำไย ส่ำบักอิหยังจั่งซี้นะครับ ปาล์มน้ำมันจั่งซี้ บ่เคยฮู้มาก่อนเลยว่าได้ แต่ว่าโดยหลักการได้นะครับพี่น้อง ได้ สามารถเอาไปเป็นค้ำประกันได้ แต่ว่ามันน่าสิมีข้อมูลจำกัดอยู่ว่าต้นนี้สิราคาเท่าใด ต่อปีต้นนี้สิราคาเท่าใดนะครับ 5 ปี 6 ปี 10 ปีขึ้นไปมันประมาณเท่าใดสำหรับพวกปาล์มน้ำมัน พวกไอ้บักม่วงบักหยังนะครับ แต่ว่าสำหรับไม้แปรรูปนี่ก็คือสิเน้นหนักไปตามที่ว่าขนาดนะครับ มากกว่าคำว่าปี ปีนี่อาจสิบ่ใหญ่เท่ากัน แต่ว่าขนาดมันสามารถเห็นด้วยตา แล้วก็สามารถวัดผลได้ สามารถถ่ายรูปไปเก็บไว้ได้จั่งซี้นะครับพี่น้อง ก็นี่คือหลักการย่อยๆ แต่ว่าส่วนหนึ่งที่เป็นข้อกำหนดเลย ที่เป็นตัวแปรสำคัญในการที่เฮาเอาไปค้ำประกันเงินกู้สิได้น้อยสิได้หลายนะครับ ตัวแปรสำคัญบ่ได้อยู่ที่ต้นไม้ทั้งเบิด อยู่ที่คนที่เป็นผู้ตรวจครับพี่น้อง เพราะว่าการตรวจนี่มันเป็นอิหยังที่คลาสสิกแฮงๆ แล้วแต่มุมมองของผู้ที่มาตรวจว่าต้นนี้ควรสิเป็นไม้ล้อม ต้นนี้สิให้มูลค่าเท่าใด ต้นนี้เอาไปแปรรูปเป็นหยัง ลางคนอาจสิเห็นว่าการเอาไปแปรรูป ไม้ขนาดใหญ่แปรรูปเป็นโซฟา ผู้ลางคนที่เป็นคนตรวจอาจสิบอกว่าไม้ขนาดนี้แปรรูปเป็นไม้แผ่นสำเร็จรูป ราคามูลค่ามันสิบ่คือกันนะครับ สำหรับบางต้น ผู้ลางคนอาจสิบ่เห็นมูลค่ามันหลาย บางคนที่มาตรวจอาจสิเห็นมูลค่าหลายตามที่เหตุผลของเพิ่น นั่นขึ้นอยู่กับดุลยพินิจนะครับ ดุลยพินิจของคนที่ตรวจเป็นหลักนะครับพี่น้อง กะถ้าเพิ่นมาตรวจก็ให้เพิ่นจิบน้ำสิเย็นแหน่จักหน่อย รองคอ <laughs> ครับพี่น้อง เพื่อว่าการตรวจมันสิได้ง่ายขึ้น ความคิดสร้างสรรค์เพิ่นสิได้มานะครับ อย่าให้เพิ่นคอแห้งเด้อครับ ยามเพิ่นมาตรวจไม้ตรวจใดนะครับ อย่าให้เพิ่นคอแห้ง อย่าให้เพิ่นหิว ก็มีน้ำมีในก็ให้เพิ่นกินนะครับ อย่าพาเพิ่นย่างหลาย เพิ่นสิเมื่อย ตรวจต้นนั่นต้นนี้ มีเท่านั้นมีเท่านี้ ถ่ายรูป ผมถ่ายรูปให้ได้บ่ ซ่อยเหลือเพิ่นนะครับ ตรงนั้นมันก็สิซ่อยได้ เพราะว่าคนตรวจนะครับ มันบ่คือเครื่องจักรตรวจ มันคล้ายๆว่ามันสิคลาสสิกในเรื่องการตรวจแหน่น้อยหนึ่ง อารมณ์ ความคิด แล้วก็การมองภาพนะครับ มันอยู่ที่คนตรวจ แม่นอยู่ที่เฮาใช้หลักสากลในการตรวจครับพี่น้อง แต่ว่าหลักสากลในการตรวจก็มีแค่เพียงว่าสักทองสามารถทำเป็นไม้แปรรูปทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ ไม้พะยูงสามารถทำเฟอร์นิเจอร์ ลักษณะนี้ราคานี้ ซึ่งมันเป็นราคากลาง แต่สุดท้ายแล้วมันไปจบที่ปากกาของคนตรวจเองครับว่าสมควรสิให้ราคาเท่าใดนะครับ น้ำเย็นอย่าขาดเด้อพี่น้อง <laughs> ยามเขาไปตรวจนะครับ อันนี้มีต้นไม้ประมาณนี้ที่สินำเสนอให้กับพี่น้องนะครับ มีเป็นเกร็ดความรู้ แต่ว่าบ่าวศักดิ์ศรีสิเข้าไปอีกคลิปหนึ่งนะครับ แต่ขอไปหาข้อมูลก่อน สิเข้าไปหาเจ้าหน้าที่ธนาคารเองเลยครับ ว่าต้นไม้ชนิดใด เป็นไกด์ไลน์นะครับพี่น้อง ว่าต้นไม้ชนิดใดสิได้มูลค่าประมาณเท่าใด เพื่อสิมาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟัง ราคาพ่อแม่พี่น้องต้องการเงิน แต่ว่าบ่อยากขายไม้ บ่อยากตัดต้นไม้ บ่อยากตัดต้นสักที่มีอายุเก่าแก่ บ่อยากตัดต้นยางที่มีอายุเก่าแก่ สามารถเอาไปค้ำประกันได้เงินประมาณเท่าใด เดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีสิเป็นการบ้านของบ่าวศักดิ์ศรีสิไปหาข้อมูลมาให้พี่น้องนะครับ แต่ว่าการค้ำประกันไม้ ค้ำประกันเงินกู้นี่ จากไม้ที่เฮามีอยู่นี่เป็นเรื่องจริงครับพี่น้อง ได้รับการยืนยันจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ กระทรวงพาณิชย์ บ่าวศักดิ์ศรีโทรเข้าไปด้วยตัวของตัวเองครับ เพื่ออยากให้พ่อแม่พี่น้องได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง บ่ต้องไปเอามาจากอินเทอร์เน็ต บ่ต้องเอาไปเอามาจากยูทูบนะครับ โทรหาเพิ่นเลยว่าเพิ่นมีจริงอยู่บ่โครงการนี้ และได้จั่งใดนะครับ ถ้าผู้ใดมีป่าอย่าฟ้าวตัดเด้อครับพี่น้อง ฟังคลิปบ่าวศักดิ์ศรีซะก่อน บัดคาอยากได้เงินมาหมุนนะครับ เฮาไปติดต่อธนาคาร ย้ำสี่ธนาคารที่บ่าวศักดิ์ศรีฮู้จัก หลังจากนั้น นอกจากนั้นนะ บ่าวศักดิ์ศรีบ่แน่ใจก็คือมีธนาคาร ธ.ก.ส. กรุงไทย ออมสิน กรุงศรีครับพี่น้อง กะธนาคารอื่นเพิ่นกะสิรับคือกันตั๊วเนาะ แต่ว่าบ่าวศักดิ์ศรีก็บ่ได้ฟันธงนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็สิมีนี่แหละครับ ไม้ป่า ปลูกไว้พี่น้อง ตัวนี้ก็หลายปีแล้วครับพี่น้อง หลายๆต้น ต้นม่วงต้นขามที่บ่าวศักดิ์ศรีบ่คิดว่าสิสามารถพัฒนาเป็นหลักค้ำประกันได้ มื้อนี้มันก็มีมาแล้วครับ สวนปาล์มน้ำมัน สวนยางพารานะครับ คือจั่งต้นใหญ่ๆนี่ก็สิได้หลายตังค์อยู่ครับ แต่ว่าถ้าพี่น้องขายก็ขายไปเทื่อเดียวครับ เรื่องของดอกเบี้ย บ่าวศักดิ์ศรีจะไปถามของธนาคารอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเมื่อตีมูลค่าออกมาแล้ว การใช้หนี้คืนเพิ่น ดอกเบี้ยสิเป็นจั่งใด ตัวนั้นไว้เป็นการบ้านเนาะ ตัวนี้มันเป็นของกรมธุรกิจ กรมพัฒนาธุรกิจการค้า เพิ่นก็บ่ได้ให้ข้อมูลเชิงลึกในเรื่องของธนาคาร เพิ่นให้ไปสอบถามธนาคารเองว่าธนาคารนี่มีหลักเกณฑ์จั่งใดในการรับการประเมิน แต่ว่าเพิ่นให้แค่เพียงว่ากลางๆว่า หนึ่ง เป็นทางธุรกิจนะครับ ทางธุรกิจ หลักสากลมันคือการแปรรูป การนำไปใช้ สองก็คือไม้ล้อมครับ สามก็คือไม้พวกอยู่ในฮั้วในสวนเฮา ยางพารา ต้นปาล์มน้ำมัน บักม่วง บักพร้าว บักกล้วย อิหยัง โอ้ บักกล้วยคือสิบ่ได้พี่น้อง เว้าผิด ก็สิเป็นแต่แค่ต้นไม้นะครับ แค่ต้นไม้ มื้อนี้ก็สิเว้าผิดเว้าถูกแหน่จักหน่อย หิวนอนนะครับพี่น้อง ว่ามา บ่าวศักดิ์ศรีไปตลาดมายามมื้อเช้านะครับ ก็ไปขายของตั้งแต่ตี 4 ตอนนี้เวลาก็ประมาณ 9 โมงนะครับ เวลาก็ประมาณ 9 โมง พอได้ข้อมูลดีๆมา ได้สองสามมื้อมา แล้วก็มานั่งคิดวิเคราะห์ว่าสิลงให้พี่น้องฟังดีอยู่บ่ กับมันเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์นะครับ สำหรับคนที่สิปลูกป่านะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง บ่าวศักดิ์ศรีก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าสิมาเว้าให้ฟังว่าธนาคารเพิ่นรับประเมินในลักษณะใด ดอกเบี้ยเท่าใด แล้วสิใช้หนี้เพิ่นจั่งใดนะครับ ฝากเป็นการบ้านของบ่าวศักดิ์ศรีนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ให้กำลังใจบ่าวศักดิ์ศรีแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวศักดิ์ศรีขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้อง